วันนี้ผมมีผู้ช่วยตัวน้อยของผมนะครับอีกคนหนึ่งชื่อว่าอะไรนะครับ ชื่ออะไรครับเด็กชายน้องแทนน้องแทนน้องแทนลองเขียนชื่อตรงนี้สิครับ เขียนสวยๆเลย โอเค เขียนว่าแทนนะครับคราวนี้วันนี้เราจะมีเรื่องที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือว่าผมจะโชว์ให้เห็นนะครับว่าการทำน้ำเรืองแสงนี่ทำอย่างไรแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่อยู่รอบๆตัวเรานี่เองนะครับก็คือ ปากกาเรืองแสงที่เราใช้ขีดเขียนบนข้อความเพื่ออ่านหนังสือนี่เองนะครับเราอาจจะเห็นข้อความเหล่านี้ทั่วๆไปนะครับโดยสีที่เป็นสีเขียว เหลืองอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยมีหมึกหลายชนิดอย่างหนึ่งก็คือเป็นชนิดน้ำซึ่งผมได้เทออกมาแล้วอย่างนี้นะครับดูนะครับ ผมก็จะเทออกมารวมกับที่ได้เทไว้แล้วคราวนี้เนี่ย ผม จะเทน้ำหมึกนี้ในแก้วนี้ต้องแทนดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราจะผสมน้ำ ขึ้นแก้วนิดนึง เอาอีกไหม พอแล้วเนาะโอเคครับ คราวนี้เนี่ยผมจะ รองเตียงอีกอันหนึ่งนะครับเป็นสีชมพูเดี๋ยวเราก็จะผสมน้ำเหมือนกันแล้วก็ดูนะครับ คราวนี้เนี่ย เขียนบนหน้า เดี๋ยวดูนะว่าตรงหน้าที่เราเขียนเนี่ยออกมาเป็นแบบไหนคราวนี้ พร้อมนะ เดี๋ยวนะครับค่อยๆคราวนี้ black light เนี่ยเราจะหาได้จากร้านค้าทั่วๆไปนี่เองนะครับ black light นี่เป็น แสงอัลตราไวโอเลต เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่า สารนี่เรืองแสงได้ใช่ไหมครับสีเหลืองเนี่ย ก็จะเห็นเป็นสีเหลืองอ่อนเรืองแสงในขณะที่ ดูน้ำยาที่น้องแทนเล่นอยู่สิครับ นะครับก็จะเรืองแสงออกเป็นสีส้ม แล้วดูหน้าน้องแทนสิครับ ว้าวดูสิเห็นไหม เมื่อเราส่องด้วย black light นี้หรือว่าแสง UV เราก็จะเห็นเป็นสารเรืองแสงนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ เดี๋ยวไปฟังคำอธิบายกันครับว่าสารเรืองแสงนี้เกิดจากอะไรครับ สารที่เราสกัดได้จากปากกาเน้นข้อความหรือว่า highlighter นี่ก็คือสารฟอสฟอรัสนี่เองนะครับเมื่อสารฟอสฟอรัสถูกกระตุ้นด้วยแสง UV หรือว่า black light นี้ก็จะเรืองแสงได้นะครับคราวนี้สารเรืองแสงนี่เราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างก็อย่างเช่นธนาคารนะครับโดยธรรมดาก็สามารถจะตรวจว่าธนบัตรเนี่ยปลอมหรือไม่นะครับก็สามารถที่จะส่องดูได้จะเห็นว่าจะมีสารเรืองแสงเคลือบอยู่ในลายบนลายเส้นนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีตรวจสอบในการที่จะดูว่าธนบัตรนี่ปลอมหรือไม่ครับ หลักการทางวิทยาศาสตร์เรื่องสารเรืองแสงก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือว่าหน่วยสืบสวนทางอาชญากรรมนะครับก็สามารถที่จะหารอยนิ้วมือของผู้ต้องหาได้โดยการที่สเปรย์สีที่ผสมสารฟอสฟอรัสนี้นะครับแล้วก็ฉาย black light เราก็สามารถที่จะหารอยนิ้วมือของผู้ต้องหาได้ไงนะครับ